อ่ะชนไหมชนไหมควายตัวไหนจะชนะ โอ้ <laughs> ชนแบบนี้ก็ตายเลยสิลูก สู้มาร์กได้หรือเปล่ามาร์ก ควายน้อยอ่ะควายน้อยนี่ใจสู้จังเลยวะ ชนแม่งเลยอ่ะชนมันเลย เฮ้ยมาร์คชนะป้าหรือเปล่าวะ
ชนะเด็ก
ฮะ เฮ้ย มาร์คมาร์คเอฟแซ่ป้าแซงว้าป้าแซงเขา